ขณะที่ทนายเดชาไหนๆก็ขึ้นหน้ามาแล้วนะครับ
จุกรู
จะจัดการกับบอสพระเป็นคิวถัดไป อืมทนายเดชาประกาศเลยว่าสัปดาห์หน้า ตน จะไปแจ้งความเอาผิดกับววชิระเมธี
ค่ะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อไปแจ้งความเพราะนั่นไม่ใช่กิจของสงฆ์ ส่วนที่ระบุว่าอยากเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนอันนี้ต้องดิไอคอนแล้ว
อื ม
ซึ่งในพระไตรปิฎกไม่มีสอน หนุ่มกรรชัยบอกว่าพี่นี่พระนะเดี๋ยวบาปนะพี่ไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะพี่
อืม
อันนี้ไม่ใช่การชงเนาะหนุ่มกรรชัยไม่มีท่าทีแบบนี้เลยแหละเวลาทำรายการน่ะ
เป็นพิธีกรที่ดี
เออไม่ชงหรอกอันนี้ไม่ใช่การชงนะว่าพี่เฮ้ยพระนะเว้ย
ไม่ไม่ เอ่อไม่เคยรัก
เดี๋ยวพี่บาปนะเดี๋ยวพี่ไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะเว้ย
อันนี้เขาเตือนด้วยความรักความห่วงใยไม่ได้ยุไม่ได้ยุยงส่งเสริมประการใด
เออ ทนายเดชาก็เลยว่าอ๋อมึงชงมาอย่างนี้เอาไม่ใช่ชงมึงถามกูอย่างนี้มึงห่วงกูขนาดนี้กูก็ต้องตอบอย่างนี้แหละว่า ใช้เครื่องแบบหากินหรือเปล่าล่ะ เท่าที่ผมทราบมีคนร้องเรียนว่าบริษัทขายตรงเชิญไปหลายบริษัทจริงหรือไม่ถ้าไม่จริงก็ชี้แจงด้วย เรียกว่าโด่งดังในวงการนี้
อืม
อืม
อุ้ย
อุ้ย สวัสดีจ้า นมัสการเจ้าค่ะพระคุณเจ้า หนุ่มกรรชัยบอกว่าจะบอกว่านี่คือบอสวออย่างนั้นเหรอระวังเขาฟ้องเอานะ
อ่า
ทนายเดชาก็บอกว่ามาเลยมาเจอกันที่โหนกระแสก็ได้ กรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเขาก็เริ่มต้นแล้วนะแต่สำนักงานพระพุทธศาสนารัฐมนตรีมหาเถรสมาคมยังนิ่งเฉยแสดงว่าเขาเส้นใหญ่ใช่หรือไม่ ทนายเดชาบอกว่ามีคนส่งข้อมูลมาว่าเขารวยมากนะ
ค่ะ
แล้วเขาชอบอ้างเปรียญธรรมเก้าประโยค ซึ่งตนมองว่าต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรชอบไม่ใช่ไปยอ
อืม
ขนาดตลปัดยังเป็นดิไอคอน
คืออย่างนี้ไอ้เรื่องเนี้ยขออนุญาต
ตลปัดไม่ผิดนะ
ประเด็นคือว่าเขาเชิญไปที่สำนักงานเขา
อืม
เหมือนกับบ้านเราอย่างเงี้ยบ้านเราทำบุญบ่อยมีงานบ่อยเราก็ซื้อเป็นประจำของเราเลยอะถูกไหมพี่ปู
เออ คือตลปัดเนี่ยแล้วแต่เจ้าภาพจ้ะ
อ๋อ <coughs> ใช่
เธอย้อนไปดูตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ดได้เลยจ้ะ
อืมอืม
นี่ก็ตลปัดของราชสกุลบริพัตรนี่ก็ตลปัดของราชสกุลวรวรรณนี่ก็ตลปัดของราชสกุลยุคคนมีหมดแหละเจ้าภาพอ่ะ
มี มีตาลปัตรเป็นของตัวเองเพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขามีงานทำบุญบ้านบ่อย
เอ อ เออ
อันนี้อันนี้ให้ความเป็นธรรมนะ
ฉันก็เห็นธุรกิจห้างร้านอื่นๆเขาก็มีีมีทั้งของตัวเองและที่ทำไปถวายที่วัดก็ม
อืม ก็ม ถูก ถูกถูกีถูก
เอ
ใช่ไหม
อ ฮะ
มีมีคือใครทำบุญบ่อยๆอ่ะหรือใครที่แบบ
มันไม่ใช่เรื่องผิด
ใช่เอาโฟกัสที่เนื้อหากับพฤติกรรมดีกว่า
เออ หยุมจิ๋มว่า
เอออันนี้ไม่เอา
หยุมจิ๋มว่านะ
จ้ะ
อ่ะก็สัปดาห์หน้ารอดูกันจุกรู